หากวันหนึ่งคุณกลับมาหาพ่อแม่ แต่พบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล หากความเงียบในบ้านเก่าที่เคยอบอุ่นถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบจากเงามืด หากเก้าอี้โยกที่ไม่มีใครนั่งยังคงขยับได้เอง และหากเสียงหนึ่งยังคงเรียกชื่อคุณแม้เจ้าของเสียงนั้นจะจากโลกนี้ไปนานแล้ว คุณจะกล้ากลับเข้าไปในบ้านหลังนั้นหรือไม่ เรื่องสั้น เรื่องราวสะเทือนใจลูกอกตัญญูต่อพ่อแม่ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าส่งเสียงเอียดอาดเบาๆ กลิ่นอับชื้นของบ้านไม้เก่าแก่โชยมาแต่จมูก แสงไฟสีส้มสลัวจากเสาไฟข้างถนนลอดผ่านหน้าต่าง ชายชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ยกตัวเดิมใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยริ้วรอยของกาลเวลา ดวงตาขุ่นมัวทอดมองไปที่ประตูหน้าตายังคงเต็มไปด้วยความหวัง มือเหี่ยวย่นกำจดหมายเก่าๆเอาไว้แน่นตัวหนังสือเลือนลางแทบอ่านไม่ออก เขารอคอยลูกชายกลับบ้านมาหลายปีแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แวว เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหน้าบ้าน หัวใจของชายชราเต้นแรงขึ้นมือสั่นเทาเมื่อพยายามยันตัวเองลุกขึ้นยืน บานประตูไม้เก่าถูกผลักเปิดออกอย่างแรง ลูกชายของเขายืนอยู่ตรงนั้น ชายชรามองลูกชายด้วยสายตาเปี่ยมความสุขน้ำตาคลอเบ้า แต่ใบหน้าของลูกชายกลับเย็นชาดวงตามืดมนไร้อารมณ์ พ่อผมมาเอาเอกสารที่ดิน หัวใจของชายชราหล่นวูบ เขากลืนก้อนสะอื้นลงคอพยายามฝืนยิ้มให้ลูกชาย ลูกกลับมาอยู่กับพ่อเถอะบ้านหลังนี้ยังมีที่ให้ลูกเสมอ ชายหนุ่มถอนหายใจเสมงไปรอบๆบ้านเก่าทรุดโทรมอย่างไม่แยแส พ่ออย่าทำให้มันยากเลย ผมมีธุระต้องรีบไป สายตาของชายชราเริ่มพร่ามัวใจเต้นช้าลงราวกับโลกทั้งใบกำลังพังทลาย มือเหี่ยวย่นยื่นเอกสารให้ด้วยความลังเล ลูกชายกระชากมันไปโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าพ่อของตน เขาหันหลังกลับเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก เสียงฝีเท้าหายไปพร้อมกับเงาของเขา ชายชรายืนตัวสั่นอยู่กลางห้องสายตาจ้องมองประตูที่ปิดลง หัวใจของเขาแตกสลายไม่มีอีกแล้วความหวัง แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืดด้านหลัง เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยียบจับขั้วหัวใจ เจ็บไหม ชายชราสะดุ้งเฮือกดวงตาขุ่นมัวเบิกกว้างมองไปรอบๆ แต่ในบ้านไม่มีใคร มีเพียงเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าและความเงียบงัน เจ็บไหมที่ถูกลูกทิ้ง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้เข้ามาราวกับกระซิบข้างหู ขนอ่อนตามร่างกายลุกชันหัวใจเต้นระรัว ใครใครอยู่ตรงนั้น ชายชราพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมพัดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ชายชราหันไปมองเงาของตัวเองที่ทอดยาวบนพื้นไม้ แต่เงานั้นไม่ได้ขยับเหมือนเขา มันกำลังยืนนิ่งจ้องมองกลับมาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า หัวใจของชายชราบีบรัดแน่นความหนาวเย็นแล่นผ่านกระดูก เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม อย่ากลัวเลยข้าก็แค่เข้าใจความเจ็บปวดของเจ้า ชายชรากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากร่างกายแข็งค้าง เจ้าไม่ใช่คนแรกหรอกที่ถูกลูกทอดทิ้ง เงานั้นเริ่มขยับมันค่อยๆคลานออกมาจากพื้นอย่างช้าๆมือดำมะเมื่อมของมันเอื้อมมาหาเขานิ้วบิดเบี้ยวราวกับกระดูกหัก ชายชราถอยหลังชนกับผนังหายใจหอบถี่ ลูกเจ้าทิ้งเจ้าไปแล้วแต่ข้าอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงของใครบางคนที่ร้องให้สะอึกสะอื้น ข้าเคยเป็นเหมือนเจ้าเคยรอเคยหวังจนกระทั่งข้ากลายเป็นสิ่งนี้ เงานั้นยืดสูงขึ้นร่างบิดเบี้ยวกลืนไปกับความมืด ชายชราหลับตาปีตัวสั่นสะท้าน เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นข้างหูเขาเย็นเยียบเหมือนลมหายใจของคนตาย ไม่นานเจ้าก็จะเป็นเหมือนข้า ชายชราสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการด้วยเงาดำที่เย็นเฉียบ เขาพยายามขยับตัวแต่ขากลับอ่อนแรงจนแทบทรุดลงกับพื้น เงาดำค่อยๆลอยเข้ามาใกล้เสียงสะอื้นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหบพร่า ข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าจนกว่าเจ้าจะหมดลมหายใจ ชายชรากัดฟันแน่นน้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว เขามองไปยังโต๊ะเก่าๆข้างกายที่ตรงนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆวางอยู่ ภาพของลูกชายตอนยังเป็นเด็กรอยยิ้มไร้เดียงสานั้นต่างจากดวงตาเย็นชาที่เขาเห็นในวันนี้ หัวใจของชายชราบีบรัดแน่นความเจ็บปวดท่วมท้นราวกับมีมือมองไม่เห็นบีบคอเขาไว้ เขาเป็นลูกข้าเขาเคยรักข้า เสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความหวังริบหรี่ เงาดำหยุดเคลื่อนไหวก่อนจะกระซิบเสียงเย็นยะเยือก เขาลืมเจ้าไปแล้ว ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาในห้องเปลวเทียนบนโต๊ะริบหรี่ก่อนจะดับลง บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดมิด เงาดำนั้นค่อยๆแทรกซึมเข้ามาใกล้มันพันรอบร่างของชายชราเหมือนเถาวัลย์มืดมิดที่ไม่มีวันคลายออก ชายชราพยายามดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นกลับยิ่งจมลึกลงไปในความเย็นยะเยือก หัวใจของเขาเต้นช้าลงช้าลง เสียงร้องไห้แผ่วเบาแทรกซึมเข้ามาในโสตประสาท มันดังมาจากทุกทิศทาง เราทุกคนเคยเป็นพ่อเคยเป็นแม่เคยถูกลืม ชายชราตะเกียกตะกายคว้ารูปถ่ายบนโต๊ะไว้แน่น ลูกพ่อยังรอเจ้า เสียงของเขาแผ่วเบาลงก่อนจะจมหายไปในเงามืด และแล้วทุกอย่างก็เงียบลง เหลือเพียงเงาดำที่ยืนอยู่ตรงนั้นมองออกไปยังประตูที่ไม่มีวันถูกเปิดออกอีกต่อไป คืนวันผ่านไปบ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านท่ามกลางความเงียบงัน ไม่มีใครกลับมาไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงเคาะประตู เพียงสายลมที่พัดผ่านหน้าต่างแคบๆพาระลอกฝุ่นให้เต้นรำในแสงจันทร์สีซีด ที่มุมห้องเก้าอี้โยกเก่าตัวเดิมยังคงอยู่ แต่คราวนี้มีเงาดำจางๆนั่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาขุ่นมัวทอดมองไปยังประตูรอคอยใครบางคนที่ไม่มีวันหวนคืน เสียงเอียดอาดของเก้าอี้โยกดังขึ้นเองช้าๆในมือเหี่ยวย่นนั้นยังคงกุมรูปถ่ายไว้แน่น แต่มันไม่ใช่มือของคนเป็นอีกต่อไป คืนแล้วคืนเล่าบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นจากเงามืด ลูกพ่อยังรอเจ้า และเมื่อเวลาผ่านไปผู้คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ใครก็ตามที่เดินผ่านบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืนต่างได้ยินเสียงโยกเก้าอี้ดังแผ่วๆบางคืนพวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นดังลอดออกมา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหันไปมอง พวกเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่เสียงของคนเป็น บ้านไม้เก่าหลังนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้อีกต่อไป เพราะทุกค่ำคืนมีเงาหนึ่งยังคงนั่งรอ รอคอยใครบางคนที่ทอดทิ้งเขาไปแล้วตลอดกาล หลายปีผ่านไปบ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ หลังคาพังฝุ่นจับหนาเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมประตูหน้าต่าง แต่ไม่มีใครแตะต้องมันไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินเฉียดเข้าไปใกล้ เรื่องเล่าถูกกระซิบกระซาบจากรุ่นสู่รุ่น ว่าหากใครเดินผ่านในยามค่ำคืนบางครั้งจะเห็นเงาของชายชราโยกตัวไปมาอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิม บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบาร่ำร้องถึงลูกชายที่ไม่มีวันกลับมา ลูกพ่อยังรอเจ้า ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและพยายามหลีกเลี่ยงบ้านหลังนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งกลับมาที่หมู่บ้าน เขาสวมชุดสูทราคาแพงขับรถคันหรูใบหน้าดูภูมิฐาน เขาคือคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลับมา ชายหนุ่มก้าวลงจากรถมองไปยังบ้านหลังเก่าด้วยสายตาว่างเปล่า เขาเดินตรงไปที่ประตูผลักมันเปิดออกช้าๆ เสียงบานพับขึ้นสนิมร้องลั่นฝุ่นฟุ้งกระจาย กลิ่นอับเก่าแก่ตีขึ้นมาแตะจมูกแต่เขาไม่สนใจ ภายในบ้านทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิม เก้าอี้ยกตัวเก่าโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรูปถ่ายที่วางอยู่ตรงมุมห้อง ชายหนุ่มมองมันนิ่งๆก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ เขาหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดู มันคือภาพของตัวเขาเองตอนยังเป็นเด็ก รอยยิ้มในภาพนั้นดูไร้เดียงสาแตกต่างจากความเย็นชาบนใบหน้าเขาในตอนนี้ นิ้วมือของเขาสัมผัสกรอบไม้เก่าๆอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้น เสียงเอียดอาดของเก้าอี้โยกดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น ชายหนุ่มชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้น อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างฉับพลัน เสียงกระซิบดังขึ้นจากความมืด เสียงแหบพร่าคุ้นเคย ลูกพ่อยังรอเจ้า ร่างของชายหนุ่มแข็งค้างขนลุกชันไปทั้งตัว เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงสะอื้นแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น มันฟังดูเหมือนเสียงที่รอคอยมานานจนกลายเป็นความอาฆาต ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อนิ้วที่กุมกรอบรูปเริ่มสั่นเล็กน้อย หัวใจของเขาเต้นถี่รัวมือเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในก้อนน้ำแข็ง เสียงเก้าอี้โยกยังคงดังต่อเนื่องเอียดอาร์ตช้าๆเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งร่างไม่ใช่เสียงนั้น แต่เป็นเงาดำที่เริ่มปรากฏขึ้นบนเก้าอี้โยกตรงมุมห้อง มันค่อยๆก่อตัวขึ้นร่างสูงผอมแห้งในชุดเก่าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยเงาของความเศร้าและความผิดหวัง มันจ้องมองมาที่เขาดวงตานั้นคือดวงตาของพ่อเขาเอง ลูกเจ้ากลับมาแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไป มันดังชัดเจนทุ้มต่ำและสั่นเครือ ชายหนุ่มถอยหลังไปทีละก้าวลมหายใจติดขัด พ่อเขาเอ่ยออกมาเสียงแผ่วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในลำคอ เงาดำนั้นยังคงโยกตัวไปมาในเก้าอี้ร่างกายบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ทำไมเจ้าถึงเพิ่งกลับมา เสียงนั้นเย็นเยียบสั่นสะท้านไปถึงกระดูก ข้าข้าคิดถึงเจ้า ชายหนุ่มรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามไรผม ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัววันที่เขาหันหลังให้บ้านหลังนี้วันที่เขาคว้าเอกสารที่ดินไปโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมองพ่อของเขาเลยสักครั้ง เขากลืนน้ำลายพยายามก้าวถอยหลังไปที่ประตูแต่ขากลับหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วจู่ๆเก้าอี้โยกก็หยุดนิ่ง เงาดำนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืนเสียงลมหายใจหอบหนักดังสะท้อนในห้องอันว่างเปล่า เจ้าทิ้งข้าไป ชายหนุ่มอยากจะกรีดร้องอยากจะวิ่งหนีแต่ร่างกายแข็งค้าง เงานั้นค่อยๆยื่นมือมาหาเขามือที่เหี่ยวย่นและดำคล้ำเหมือนถูกเผาไหม้ เจ้าไม่รักข้าเลยหรือลูก เสียงนั้นดังก้องไปทั่วทั้งห้องราวกับสะท้อนออกมาจากกำแพงทุกด้าน มือดำมาเมื่อมเอื้อมเข้าหาใบหน้าของเขานิ้วเย็นเฉียบแต่ลงบนแก้ม ทันใดนั้น ความเจ็บปวดมหาศาลแล่นเข้าสู่ร่างของชายหนุ่ม เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังดูดกลืนเขาเข้าไปในความมืด ความทรงจำแปรปรวนบ้านหลังนี้เริ่มเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตา ภาพพ่อของเขายืนอยู่ตรงหน้าประตูวันนั้นภาพเขาที่หันหลังเดินจากมา เสียงสะอื้นเสียงร้องขอให้เขาอยู่ต่อ ลูกพ่อยังรอเจ้า ชายหนุ่มกรีดร้องน้ำตาไหลอาบแก้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แต่เสียงร้องของเขาเบาลงเรื่อยๆจนกระทั่งจมหายไป บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบงันอีกครั้ง เก้าอี้ยกยังคงอยู่ที่เดิมรูปถ่ายยังวางอยู่ที่มุมห้อง แต่คราวนี้มีเงาหนึ่งปรากฏอยู่บนเก้าอี้ ชายชราที่เคยนั่งรอคอยได้หายไปแล้ว เหลือเพียงเงาอีกเงาหนึ่ง ที่นั่งนิ่ง เฝ้ารอใครบางคน รอคอยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลายวันผ่านไปไม่มีใครเห็นชายหนุ่มอีกเลย รถหรูของเขายังคงจอดอยู่หน้าบ้านหลังเก่าแต่ตัวเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านพากันกระซิบกระซาบบ้างว่าคืนสุดท้ายที่เขาเข้าไปในบ้านนั้นมีคนได้ยินเสียงกรีดร้อง บ้างว่ามีเงาสองเงาอยู่หลังหน้าต่างก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท แต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปดูไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าไปใกล้ บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิมแต่บางสิ่งกลับเปลี่ยนไป ทุกค่ำคืนหากใครเดินผ่านพวกเขาจะเห็นเก้าอี้โยกที่เคยว่างเปล่าบัดนี้กลับมีร่างเงาหนึ่งนั่งอยู่ ไม่ใช่ชายชราอีกต่อไป แต่เป็นชายหนุ่มผู้หายสาบสูญ ใบหน้าของเขาว่างเปล่าจ้องมองไปที่ประตูที่ไม่มีวันถูกเปิดอีกครั้ง และหากเงี่ยหูฟังดีๆจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาล่องลอยมากับสายลมยามค่ำคืน เสียงที่เต็มไปด้วยความเวทนาและความเศร้าสิ้นหวัง พ่อลูกยังรอท่าน จากคนที่ถูกทอดทิ้งเขาได้กลายเป็นผู้รอคอยเสียเอง และวงจรแห่งความเจ็บปวดนี้ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด